เอ้ยโยโย่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick It Into the Stickman อีกแล้วนะจ๊ะ ซึ่งเป็นเกมที่ผมชอบมากเลยนะ ก็เลยว่าจะมาเล่นให้ดูอีกนะครับ จะมาเล่นเรื่อยๆเหรอนะ โอเค จากรอบที่แล้วเนี่ยครับ เราใช้The Temp นั่นคือตัวเดิมของเรานะครับ เป็นคนที่มีพลังเหมือนเดิมเตะต่อยปกตินะครับ ไม่มีอะไรมากนะฮะแต่ว่ารอบนี้เราจะมาเล่นเป็น The Weep นะครับเรื่องคือ Weep นั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่เจ๋งแจ๋วมากนะครับ เพราะว่าเจ๋งตรงที่ว่าเขามีท่าวิ่งนินจายังไงแล้ว <laughs> โอเค เราไปเล่นกันเลย เอาละ เรามาแก้แค้นไอ้หัวหน้ารอบที่แล้วกันดีกว่าไหม มันทำได้แสบมากนะครับ ผมอยากที่จะซ้อมหน้ามันเหลือเกิน โอเค เรามาเริ่มเหมือนเดิมกำลังหลับอยู่ ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น ไอ้พวกนี้มัน โอ้โห มันทำงานหรือมันทุบโต๊ะนะ <laughs> โอเค จากนั้นเราก็จะตื่นขึ้นมาโอ้ย มาป่า ป่าอุ้ยอุ้ยป่ามีดโคตรเจ๋ง เทจัดเก็บได้ไหมเก็บมีดคืนได้ไหม โอ้นินจาท่าวิ่งนินจาโอ้ยชิโนบิสไตล์โอ้ยอีเซโนซี เนโฮมินากุโตไน มาดิสัตว์มันยังไงป่ามีดด้วยเฮ้ยมันยังไงป่ามีดป่ามีดแรงมาก ตาย โอเคขึ้นไปข้างบนเฮ้ยปะโจฮอจ้าฮอจ้าฮอจ้าจ้าป่ามีดเข้าหัวนะครับตายแน่นอน เลือกพลังนะครับ มี uppercut นะครับมี karate chop เรามีแต่ท่า karate chop ใช่ไหมตอนนี้แล้วก็มีปามีดหนึ่งอันนะครับเราต้องการ เชานะคือพูดมากใส่แม่งเลย โอเคเฮ้ยมันมา เดี๋ยวถ้าพูดมันทำอะไรได้วะ ลองใช้ได้ มันถุยน้ำลายเหรอหรือพูดหรือตะโกนวาก ทำไมมันดูไร้ประโยชน์จังวะ เฮ้ยมันดูไร้ประโยชน์จังวะเฮ้ย มีท่าคาราเต้ว่ะบ้าบออ๋อมันจะเป็น เดี๋ยวนะ เอาท่าเตะแล้วกันครับเรายังขาดเตะอยู่ มาเราขาดท่าต่อสู้ประชิด no opponent เจอว้าเข้าไปถึงก็เป็นลม โอ้ท่าเตะยังไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะครับคือประมาณว่ายังไม่ค่อย smooth นะเฮ้ย ไอ้ปืนตะปูอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหแม่เยสแม่ย้อยวากใส่หน้าเกิดการรำคาญเกิดขึ้นเฮ้ยโดนตะปูยิงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ๋อเตะ เฮ้ยทำไมกูหมุนตัวแล้วกูล้มไปเลยวะ กูปีนแม่งเลยนี่หลบหลบ เอาดิเอาดิล่อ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 อุ้ยเชี่ย อุ้ย เออ เออเออเตะ ต่อยคาราเต้คาราเต้คิดทำไมมันหมุนเตะแล้วมันล้มอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายเชี่ย โอเค ก็ <laughs> ภาพเราเป็นกอสิบเหรอคือจะไปกระซิบข้างหูแต่ว่าเราเอาไปต่อยกันแล้วกันครับเพราะว่ามีดมันจะหมดนะเราต้องอัพ ไอ้พวกต่อยไว้ก่อนผมว่า ต่อยมันยังไม่แรงนะโอ้ยโอ้โหคาราเต้ว้า ฮาร่าฮาร่าว้าตายตายดิไอ้เชี่ยนี่ตายกูซ้อมติดกำแพง โอเคขึ้นไปข้างบนครับมานี่ นินจามาแล้วเว้ยอุ้ยชิโนบิอุ้ยอุ้ยอย่ามาจับตัวอย่ามาจับตัวกู ป่ามีดเป็นไงเล่าโคตรผิว ผิวไว ผิวไวผิวไหว คอหัก หมาดิมันเป็นอะไรแล้วฮะมันเป็นยังไงฮะ อะไรเนี่ยนี่ดีกว่าลดทุกการต่อยนะครับ หรือว่าเพิ่มวะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ่านไม่เข้าใจช่างแม่ง ต่อยหัวคาราเต้ อาจจะเป็นเพิ่ม damage ทุกการต่อยนะครับ กูต่อยแรงมากตอนนี้กูต่อยแรงโคตร ก็คือต่อยแรงนั่นเอง เฮ้ย ไซตามะ เฮ้ยหมัดรัวมาละ มาเรื่องละเฮ้ยหลบมานี่ appointment เหรอหัวแตกเราเจอกับตัวบอสใหญ่ครับไอ้บอสชั้นนี้ครับ เราจะเข้าไปทักทายโดยการวากแล้วเตะหน้า ปามีด แกแข็งแกร่งกันนี่นะ คุยหมัดรัว โคตรเท่ หมัดรัวแบบเอาจริง สับคอก่อนเลยด้วยคาราเต้ต่อยแรงมากครับตอนนี้ ทุกคนเราต่อยแรงเกินไปแล้ว หมานี่อย่างรวดเร็วเตะหัวออกไปเลยปามีดว่าวไปด้วยไอเวน สับคาราเต้ สับคาราเต้อะตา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  มาเนี่ย อาจ้าปามีดอาจ้าอาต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 า เอามาเป็น อันนี้น่าจะเพิ่มเลือดเต็ม 100% นะครับ เฮ้ย สเตปเปิลกัน เอาเลือดดีกว่าเราไม่ใช่สายไอ้นี่ครับ ฉันไม่ขี้ขลาดหรอกฉันจะใช้มือเปล่าเท่านั้นแหละนะนี่ไงถึงจะมีปามีดอยู่ก็เถอะ อาตา วะ เฮ้ย โอ้โห มาละ ตัวใหญ่เลยเตะออกไปเลยทีเดียวตายเตะแรงมากตอนนี้แข็งแกร่งสุดๆได้เป็น อัพท่านะครับถ้าปาอุ๊ยแต่ผม <laughs> อยากเป็นนารูโตะว่ะ ผมอยากเป็นนารูโตะเว้ยทุกคนนี่ความฝันผมเว้ยผมว่าต้องอันนี้นี่ผมจำได้ มันจะลด damage นะครับตอนสู้เป็นกลุ่ม มานี่ดีฮะอะไรปลากูเป็นนินจานะเว้ย นี่ต่อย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  อุ้ยบาดเอาใจไม่โดน โดนต่อยหัวแตกเลย มันยังตายยังวะ ตายแล้ว เฮ้ยจ้า หวัดดีน้อง หวัดดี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  หวัดดีหวัดดีหวัดดีหมัดรัวหมัดรัว อุ้ยแต่เอาทำไปเล่นไปนะหมัดรัวมันแรงมากนะแต่ว่าผม ต้องย้าย skill กันหน่อย นะครับ เพราะไม่งั้นหมัดรัวกูจะต่อยไม่ค่อยโดนแม่งอยู่ คือหลังจากท่าเตะมันจะกลายเป็นหมัดรัวไงทุกคนเห็นปะเนี่ยท่าเตะเนี้ยแล้วมันกลายเป็นหมัดรัวพอเตะปุ๊บแม่งจะกระเด็นแล้วหมัดรัวกูจะมันจะไม่โดนนะครับเฮ้ย อะไรวะน่ะ ฮาโดเคนเหรอ โอ้ยฮาโดเคน ฮาโดเคน เชี่ยทีเดียวตาย บ้าบอ เฮ้ยอย่ามาจับกูอย่ามาจับตัวกูฮาโดเคน โอ้โหเชี่ยโคตรโกง สัตว์ อะไรกับดักอะไรก็มาดิก็เอามาดิมาดิมา มึงก่อนเลย มาดิเฮ้ยโอ้ตหมัดรัวฮาโดเคนเฮ้ยจะมาจับกู สู้กูไม่ได้หรอก เฮ้ยเก็บ อันนี้ XP คูณ2นะครับคาราเต้สไตล์โชริวเคน เชี่ยเอาเลยดีวะแต่ใจไม่ถูกเลยอะโชริวเคนก็ดีนะ XP คูณ2ก็เจ๋งจะได้อัพเวลเร็ว XP คูณ2ไปก่อน การฟาร์มนะครับเราต้องฟาร์มเฮ้ยไปเร็ว P คูณ2อยู่ เออฮาโดเคนไม่โดน no improvement อะไรเตะออก เฮ้ยมาละคาราเต้ฮาโดเคน เฮ้ยจะดาฮาโดเคนมันหลบได้ไงวะ เฮ้ยอุ้ยโดน ฮาโดเคน เตะหน้า ต่อยฮาโดเคนปุ๊บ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 บัดรัวฮาโดเคน เอ้ยเอาชิบหายแล้วเดี๋ยว เอาเป็นผมว่าเราถึงเวลาที่ต้องอัพสิ่งนี้แล้ววะ skill การซุบซิบฮาโดเคนเชี่ยมันหลบฮาโดเคนได้โคตรเจ๋งแล้วว่ะ เฮ้ยนายคือใครกันน่ะนี่ซุบซิบใส่หูเลย ติดหลอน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  ผมว่าไอ้ท่าซุบซิบเนี่ยต้องเอาไว้ท่าท้ายไว้แล้วท่าเตะเนี่ยเอาไว้ก่อนซุบซิบ ผมว่านะ Team member ผมต้องเพิ่มเลือดหน่อย มานี่มานี่ถุยน้ำลายต่อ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 ย ฮาโดเคน โอ้โหแรงมากตอนนี้เรา damage แรงมากครับ ไม่มีใครหยุดกูได้ละกูว่าดูทรงไปเลยนินจานารูโตะอิเซโนซีอ่ะ อันนี้จะเป็น Mob Justice เฮ้ยคืออะไรวะ คือ เดี๋ยว Mob Justice คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ อ๋อนี่ไงผมได้มาแล้วผมจะ swap move นะครับก็คือผมจะเปลี่ยน อันนี้กับอันนี้ สลับที่กันนะครับ แล้วก็ เอาเป็นท่านี้ โอเค ตาย ฮาโดเคน ฮังกี้ก็ไปกินข้าวดูวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามาจับกู ควบคุมม็อบควบคุมม็อบควบคุมม็อบ ผมเอามอยนะมีแล้วกันผมอยากรู้อยากเห็น อ๋อมันจะเพิ่มศัตรูให้เอาไว้ให้กูฟาร์มว่างั้นเถอะมาเหอะไอ้สัตว์ มาดิ มันจะได้ XP อีกนะผมว่าแล้ว มา เรามารับรางวัลกัน เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับเชี่ยวรอบนี้ full ว่ะของเต็มว่ะเอาว่า เฮ้ยมาดิเอามาดิอะไรนี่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 ไงฮะ มานั่งอะไรตรงนี้ขอเตะปากหน่อยเหอะนี่ มาละพวกกูพวกพ้องมายังไง แต่เราก็ต่อยโดนพวกพ้องได้เราจะเอามาทำไมวะ ไปเลยพวกพ้อง ต่อยฮาโดเคน ไอพีคูณ2แล้วกัน สับหัว มาดิสัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพิ่มศัตรูเพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่บอกแค่ฮาโดเคนฮาโดเคนฮาโดเคนเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดโหดมาก โอ้ยมีอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยอันนี้คืออันนี้เลย In the void ผมแล้วไงต่อ อ๋ออันนี้ก็นับเป็นศัตรูเนี่ยไอสัตว์นี่กบฏ <laughs> กบฏดอ กบฏดอฮาโดเคนเฮ้ยมาเลยขอศัตรูเยอะๆว่ะพี่ขอเยอะเลยน้อง มันมีพวกกูด้วยนะมันมีพวกกูถึงจะต้องฆ่าสุดท้ายก็เถอะ โอเค spin kick มาท่าเยอะเลยกูอะครับนะ วันนี้แหละบอสกูจะล้มมึงไอสัตว์ฮาโดเคนก่อนเลยเชี่ยแรงมากฮาโดเคน6ตอนนี้ damage ผมแรงมากครับ อ้ย กูซัดหมดอะศัตรูมิดเหี้ยอะไรกูเอาหมด เดี๋ยวกูหมุนไปไหนเนี่ย ขอให้รอบนี้ไม่ bug เธอฮะบอสก็บอสเถอะว่ะฮะถ้ากูไม่ bug ก็มึงก็สู้กูไม่ได้หรอก หลบไปดิพวกโง่ กูมีเรื่องกับบอสมึง มา บอสเหรอบอสเหรอ ตายแน่เว้ยบอสตายแน่บอสตายแน่วันเนี้ย เตะปากพวกตัวเองหมัดรัวยางยืดตึงหนืดฮาโดเคนมั่วไปหมดแล้ว ไอ้จ้า บอสลอยไอ้เหี้ยบอสบินเฮ้ยแม่งใช้พลัง แม่งใช้พลังวิเศษเฮ้ยอย่าเข้ามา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  ฮาโดเคน ฮาโดเคน มั่วหมดแล้วกูว้าโอ้ราราราบอส พวกกูนี่ว่ะ เอามันลุมบอสก่อนไอ้เปรตมึงออกไปดิ เอ้ยลงไป หมาดิสัตว์ ผมว่าบอสเสร็จผมแน่ว่ะ เพราะผมคือนินจาไงถ้าผมไม่ใช่นินจานะผมไม่ใช่วีฟนะป่านนี้ผมแพ้บอสไปแล้วผมคือซูเปอร์วีฟ ลูกน้องกูต่อยตายไป last shot กูเหรอฮะ ชนะแล้วเว้ยวู้ ลงไปไอ้สัตว์ <laughs> ไอชื่อเจฟเนี่ยคือชื่อหัวหน้านะครับ แม่งก้มหัวให้กับส้นตีนของเรา โอ้โห เป็นไงแปลได้โหดมาก ก็คือมันจะรอแล้วนะครับว่าเราจะทำยังไงระหว่างข้อ A help him up ช่วยมันขึ้นมากับ stamp on his face ก็คือกระทืบลงไปที่หน้าแม่ง กูกระทืบลงไปที่หน้ามึงอะนี่ไงกูจะเตะหน้ามึงอีกอะมึงทำไมอะเจฟแพน <laughs> เกาะขากูไว้นะกูก็จะกระทืบอยู่ดี กระทืบ กระทืบ ไม่อ่านแล้วกระทืบคนเดียว Enjoy your success ก็บอสมันกวนตีนอ่ะมาไล่ออกอ่ะแต่มันเอาปืนมายิงผมด้วยผมจะปล่อยมันทำไมถูกปะผมก็กระทืบหน้ามันรัวๆดิวะเอ้ drink too much coffee คือเหี้ยอะไรเนี่ยติด coffee อ่ะติดกาแฟอ่ะจ็อกเกอร์นะครับนั่นคือ strong leg อ๋อเป็นนักเตะแบบว่าขาแข็งแกร่งอะไรเงี้ยเฮ้ยนี่ไงมาแล้วเยี่ยไอ้เหี้ยมีปืนนี่แหละ love gun ผมชอบมากอันนี้โอ้โหเดี๋ยวขอดูหน่อยโอ้ยมีโชคเลย มาพริบเลยครับถ้าโอเค พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป และถ้าใครอยากดูคลิปอะไรเนี่ยก็บอกได้นะครับผมจะพิจารณาดูว่าเกมนั้นน่าเล่นไหมแล้วก็เอามาเล่นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดน่าเล่นก็จะมาเล่น ถ้าเกมไม่แพงไปก็จะมาเล่นนะครับ ดูว่าเกมฟรีหรือเกมเสียตังค์นะหลักๆเลย <laughs> โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็ผมจะพูดซ้ำทำไมวะ โอเค ไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวก็มาเล่นใหม่ใน part หน้าแล้วกัน bye bye see you เจอกัน จุ๊บจุ๊บ
I'ma make this time go Rolex. I'ma make this time go Rolex. Listen right here, little mama, you bad. The way I make it feel like you just got the bag. That Benny and that Gucci, you know that I am. I ain't tryna brag.